สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศา ในช่วงวันที่ สาม ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และเลยข้ามปีไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นระยะเวลาโดยประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับดาวพฤหัสบดี และอิทธิพลของดาวที่เดินวิกลคติพักองศากันก่อนค่ะ สำหรับดาวพฤหัสบดีนั้น เราถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ถือว่าเป็นดวงดาวฝ่ายบุญค่ะ มีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้น เราถือว่าเป็นดาวพุทธจริตค่ะ เป็นดาวที่แสดงออกถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ ความฉลาดรอบรู้ ความโอบอ้อมอารี ความยุติธรรม คุณธรรม และจริยธรรมค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้น ยังหมายถึงความสุขความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ เงินก้อนใหญ่ สภาพคล่องของเศรษฐกิจ รวมไปจนถึงเครดิตเงินกู้ต่างๆค่ะ สำหรับอิทธิพลของดาวพักองศานั้น ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรืออีกในหนึ่งก็คือการเดินถอยหลังของดวงดาวค่ะ โดยครูโหรท่านกล่าวไว้ว่า หากเราจะฝืนกำลังของดวงดาว โดยผลักดันเพื่อให้ทุกอย่างเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราต้องใช้กำลังในการขู่เข็นค่ะ ซึ่งถือว่าไม่เป็นผลดีนักนะคะ และในระยะที่ดวงดาวเดินโคจรวิกลคติพักองศานั้น เราก็ควรจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานค่ะ และโดยทั่วไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็มักจะส่งผลให้โดยภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับวัดวาอาราม สถาบันการศึกษา ศาล โรงพยาบาล สถาบันการเงิน รวมไปจนถึงภาพเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ อาจจะมีความวิปริตแปรปรวนไปจากเดิมนะคะ อีกทั้งกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี เช่น คุณหมอ คุณครู พระภิกษุสามเณร ผู้พิพากษา หรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงิน สถาบันกฎหมาย รวมไปจนถึงสถาบันความยุติธรรมต่างๆ ก็จะมีความวิปริตแปรปรวน ไม่ยุติธรรมตรงไปตรงมาอย่างที่ควรจะเป็น หรือว่าอีกในหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องเสื่อมเสียในวงการเหล่านี้ ให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันบ่อยขึ้นค่ะ และยังมีข้อควรระวังเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศานั้น ถือเป็นช่วงที่คุณหมอจะวินิจฉัยโรคผิดพลาดได้ง่ายค่ะ ดังนั้นหากตัวท่านหรือว่าบุคคลอันเป็นที่รักนะคะ เกิดการป่วยไข้ขึ้นมา และหากท่านรู้สึกถึงการผิดปกติกับวิธีการรักษาของคุณหมอ หรือว่าคุณหมอไม่ได้เอาใจใส่ท่านเท่าที่ควร หรือรู้สึกว่าโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ไม่ตอบโจทย์ ท่านก็อาจจะต้องทดลองเปลี่ยนหมอหรือว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลดูค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าต้องการเสริมความงามต่างๆ ท่านควรเลื่อนออกไปก่อนดีกว่าค่ะ แล้วรอให้พ้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วนะคะ รอให้ดาวพฤหัสบดีเริ่มเดินเป็นปกติค่อยไปทำดีกว่าค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน หรือโดยประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ จะเน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนั้น เราถือว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีพิจิกเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะมีความร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายมากค่ะ หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่กระทันหันนะคะ ทำให้เกิดการขาดสภาพคล่อง บางท่านก็อาจจะมีเหตุให้สะดุดติดขัด หรือว่าต้องรอคอยในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเหตุที่ว่าทรัพย์สินสิ่งของมีค่าของท่านเกิดสูญหายหรือว่าเสียหายนะคะ และบางท่านก็อาจจะถูกรบกวนในเรื่องของเงินทอง แบบเป็นภาวะจำยอมนะคะ เช่นอาจจะต้องช่วยเหลือคนที่คุ้นเคยหรือว่าช่วยเหลือญาติพี่น้องของท่านค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ หากท่านต้องทำธุรกรรมทางการเงิน ท่านก็ควรจะต้องมีความรอบคอบให้มากสักหน่อยค่ะ ให้ระวังการโอนเงินผิด ระวังมิจฉาชีพ ระวังการถูกโกงถูกหลอก และในช่วงนี้ก็ควรจะงดให้ผู้อื่นยืมเงินหรือว่างดเซ็นค้ำประกันนะคะ อีกทั้งในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้นะคะ ถือว่าชาวราศีพิจิกก็จะขี้หลงขี้ลืมมากกว่าปกติอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ลืมล็อกบ้าน ลืมล็อกรถ หรือว่าบางทีก็เอากุญแจบ้านกุญแจรถไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ บางท่านเปิดแก๊สอุ่นอาหาร แล้วลืมเอาไว้ทำให้หม้อไหม้หรือว่าบางทีอาจจะมีลุกลามใหญ่โตไปมากกว่านั้นนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะลืมทรัพย์สินสิ่งของมีค่าเอาไว้ในที่ต่างๆ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็อย่าลืมรีเช็คในเรื่องพวกนี้ให้ดีนะคะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้นก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่านอีกด้วยค่ะ ซึ่งเรือนปุตตะนะคะ ก็จะหมายถึงบุตรบริวาร ความสุข ความสมหวัง อารมณ์ ความรื่นเริงบันเทิงใจ หมายถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ หมายถึงโครงการใหม่ๆ การลงทุน โชคลาภ ความหวัง รวมไปจนถึงความรักแบบหนุ่มสาวค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวนี้นะคะ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุตรบริวารมีปัญหาหัวดื้อหัวกบฏ หรือว่าบุตรบริวารสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่าน หรือบางทีบุตรบริวารของท่านก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วย ทำให้ท่านต้องเป็นภาระในการดูแลเอาใจใส่ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของอารมณ์ความรื่นเริงบันเทิงใจต่างๆ ก็อาจจะหดหายไปค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ท่านต้องขบคิดนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาก่อกวนอารมณ์ท่าน ทำให้จิตใจของท่านเกิดความแปรปรวนไป จึงถือว่าเป็นช่วงที่ท่านจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นักนะคะ ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบกับหน้าที่การงาน หรือเป็นผลกระทบกับบุคคลรอบข้างขึ้นมาได้นะคะ และสำหรับบางท่านในช่วงนี้สนามรักของท่านอาจจะกลายมาเป็นสนามรบได้ค่ะ โลกสีชมพูของท่านกับคนรักก็อาจจะกลับกลายเป็นสีเทาได้เช่นกันจากอารมณ์ที่ขุ่นมัว รวมไปจนถึงความรักที่เคยหอมหวาน ก็อาจจะกลับกลายเป็นขื่นขมได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ ท่านก็ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการแสดงออกให้ดีๆนะคะ ควรจะมีความโอนอ่อนผ่อนปรน รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา และหากท่านต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกก่อกวนอารมณ์นะคะ ท่านควรจะนำตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นค่ะ เพื่อป้องกันการระเบิดอารมณ์ของตัวท่านนั่นเอง สำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ รวมไปจนถึงชอบในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือว่าท่านกำลังคิดขยับขยายกิจการอยู่ในช่วงนี้นะคะ ท่านควรจะบริหารเงินในมือของท่านให้ดีๆค่ะ อย่าทุ่มเทหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มีอยู่นะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะต้องเหลือเงินสดเอาไว้ส่วนหนึ่งค่ะ เรียกว่าจะเหลือเอาไว้แก้เกมหรือว่าเอาไว้บริหารพอร์ตลงทุนของท่านก็ได้ เพื่อเป็นการป้องกันการขาดสภาพคล่อง จนทำให้ท่านเกิดเป็นความเครียดความกังวลใจค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการนำเสนอผลงานนะคะ หรือว่านำเสนอโครงการใดๆในช่วงนี้ ก็ถือเป็นช่วงที่ผ่านได้ค่อนข้างยากค่ะ ดังนั้นก็อย่าทำแบบลวกๆนะคะ ท่านควรจะตรวจสอบผลงานก่อนนำเสนอให้ดี แล้วก็ควรจะปิดรูรั่วแล้วก็อุดรอยร้าวต่างๆที่จะถูกตำหนิให้ดีนะคะ อีกทั้งครูโหรท่านยังได้กล่าวไว้ว่า เมื่อดาวใหญ่ๆเดินโคจรพักองศา เราควรเลื่อนการทำโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ เพราะมันมีแนวโน้มว่าจะมีเหตุให้ปวดเศียรเวียนเกล้า มีเรื่องให้ต้องคอยแก้ไขปัญหามากกว่าที่จะสะดวกราบรื่นนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงนี้ก็จะมีข้อดีอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจจะกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิด ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการโยกย้ายเลยค่ะ อีกทั้งท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลกับคนรักของท่านมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ และท่านอยากจะหวนคืนดีกับคนรักของท่าน ถือว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศาแบบนี้ ถ้าท่านง้อขอคืนดี ถือว่าง้อแล้วหวังผลได้เลยค่ะ และสำหรับการเดินโคจรวิกลคติพักองศาของดาวพฤหัสบดีนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีเพียงแต่เรื่องที่เป็นข้อควรระวัง หรือว่ามีแต่เรื่องแย่ๆเท่านั้นค่ะ แถมยังจะมีข้อดีเป็นพิเศษอีกด้วยนะคะ สำหรับบางท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศา เราจะถือว่าในช่วงเวลาสี่เดือนครึ่งต่อจากนี้ ดาวพฤหัสบดีที่เดินโคจรบนท้องฟ้า เดินสอดคล้องกับดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดของท่านค่ะ ซึ่งเราจะทราบได้จากการที่เข้าไปผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้เองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม โดยให้เลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาตินะคะ แล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดี หากมีตัวอักษรย่อพอพานปรากฏอยู่ แสดงว่าท่านมีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีกับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงระหว่างวันที่ สาม ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีนั้นจะ support ดวงให้กับท่านเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะ ถือว่าจะดีเป็นพิเศษ แล้วก็ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง รวมไปจนถึงมีโอกาสดีๆในการหาผลประโยชน์และรายได้ เรียกว่าในช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษ มีโอกาสที่จะมีโชคฟลุก มีลาภลอย รวมถึงได้รับการสนับสนุนทางการเงิน ท่านที่ยื่นกู้ ช่วงนี้ก็จะกู้สำเร็จค่ะ สำหรับในเรื่องกิจกรรมการงาน ก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่กำลังยื่นขอรออนุมัติโครงการต่างๆ ช่วงนี้ก็จะสำเร็จเช่นกัน ท่านที่กำลังรอปิดยอดขายใหญ่ๆอยู่นะคะ ถือว่าจะปิดการขายได้ค่ะ ท่านที่รอเซ็นสัญญาต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปอย่างราบรื่นอีกด้วยนะคะ ท่านที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ปรับเงินเดือนนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงที่การเงินมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะคะ คาดหวังอะไรในเรื่องของเงินทอง ผลประโยชน์และรายได้ก็จะสำเร็จอย่างใจปรารถนาค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อจะขาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆที่ท่านปรารถนา ช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่อยู่ในวัยเรียนหรือว่ากำลังศึกษาต่ออยู่นะคะ หรือว่าท่านกำลังสอบแข่งขันอะไรอยู่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จอีกเช่นกันค่ะ อีกทั้งในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะมีความราบรื่นขึ้น โดยท่านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันบ่อยครั้ง เช่นอาจจะเป็นการกินข้าว ดูหนังฟังเพลง หรือว่าไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามร่วมกัน ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยกระชับความสัมพันธ์ของท่าน ให้มีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ก็อาจจะได้โชคจากคนรักคู่ครอง ได้โชคจากหุ้นส่วนธุรกิจหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะ เช่นอาจจะได้ของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจ และสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค ท่านจะลองให้คนรักคู่ครองของท่าน หรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจหรือว่าเพศตรงข้ามนะคะ ให้พวกเขาลองเสี่ยงโชคให้ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ เราจะถือว่าเป็นเคล็ดการกระตุ้นโชคลาภให้มีโอกาสได้โชคเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกทั้งครูโหรนะคะ ท่านยังได้กล่าวเอาไว้ว่า ท่านที่มีดาวพฤหัสบดีในพื้นดวงกำเนิดพักองศา ในช่วงเวลาสี่เดือนครึ่งต่อจากนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนดังว่าโอกาสต่างๆที่เคยผ่านเลยไป จะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งค่ะ เปรียบประดุจดังว่าท่านเคยตกรถโดยสารไปเพราะว่าไปไม่ทันเวลานะคะ แต่ว่ารถโดยสารคันนั้นจะย้อนกลับมารับท่านอีกครั้งค่ะ และสำหรับบางท่านก็อาจจะหมายถึงว่าโอกาสที่ท่านเคยได้ตักตวงเอาไว้บ้างแล้ว แต่ว่าท่านตักตวงไว้ได้เพียงแค่บางส่วน ยังได้ไม่จุใจ และคิดว่าโอกาสนั้นได้เลยไปแล้วนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงนี้ค่ะ โอกาสเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง เพื่อให้ท่านได้ตักตวงเพิ่มเติมค่ะ และสำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ เราถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพฤหัสบดีที่กำลังเดินโคจรวิกลคติพักองศาอยู่ในตอนนี้ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูการทำบุญเสริมดวงกันบ้างนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงเราดี บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ และการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบจะขอแนะนำเพิ่มเติมในช่วง สี่ เดือนครึ่งต่อจากนี้ ที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรวิกลคติพักองศา เราก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพฤหัสบดีกันนะคะ ด้วยการอุปสมบทบรรพชา พระภิกษุหรือสามเณรค่ะ โดยท่านจะปฏิบัติเองหรือว่าร่วมบุญกับท่านอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือศีลปฏิบัติธรรม ทำฌานสมาธิ เข้าวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าท่านจะทำบุญกับพระภิกษุอาพาธก็ได้ค่ะ แล้วให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษามีเทวดาคุ้มครอง ให้สุขภาพของท่านแข็งแรง ให้มีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ ให้ท่านมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือทำบุญ และจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีความสุข ให้ท่านมีดาวพฤหัสบดี support ดวงชะตา ให้มีวาสนาสุดปัง ให้การงานก้าวหน้าแบบติดเทอร์โบเลยนะคะ และจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ให้สุขสำเร็จสมความปรารถนาของทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ